มื้อนี้มีตัวเลขดีๆ จะเว้าสู่เอฟซีฟังเด้อค่ะ ฝากไปซื้อไว้เนาะจ้ะ จั่งใดก็ถืกคักๆ พ่ออุทิศว่า คุณแม่อยู่ชัยภูมิเพิ่นส่งมาให้ละจ้ะ คุณแม่เป็นผู้คำนวณออกมาทุกงวดจ้ะ ถูกทุกงวด
สูตรคำนวณเพิ่น
สูตรคำนวณมีมาตั้งแต่โบราณโบราณจ้ะ แม่เราคำนวณออกมาให้ เราก็จะจับคู่ให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ ก็ให้มาเบิ่งทุกงวดละจ้ะ พ่ออุทิศได้มาจั่งใดจ้ะเลขเฮา
โอ้ย อันแม่อันชัยภูมิมันส่งมาให้ซุงวดนั่นล่ะ แต่ว่างวดบ่ งวดลงงวดบ่
แม่นอยู่จ้ะ
เพราะว่าเฮาก็ลืมข่าวเนาะ บ่ใครได้เบิ่งโทรศัพท์ ซุมนี้มันบ่อันปานใด
แต่ว่าแม่เราก็ถูกทุกงวดจ้ะ เราสิมีสูตรของเรานี่ล่ะ
สูตรของเพิ่น
เราก็อยากแบ่งปันเนาะจ้ะเนาะ
เออ ก็จะว่าก็เลยสิเว้าสู่เอฟซีฟังนั่นล่ะ แม่พิมพ์คุ้มอยู่นี่ ว่าสิไปสับหน่อไม้ บ่ทันได้ไปสับอยู่
เอาว่าสิแกงหน่อไม้บ่มื้อนี้
ว่าสิแกงหน่อไม้เด้อ
หน่อไม้
แหย่ไข่มดแดง
<laughs> เกิดมาสองหน่อคูรู <laughs> แหย่ไข่มดแดงแกงใส่บ่มื้อนี้
แกงใส่ เดี๋ยวสิแกงสู่เอฟซีกินนี่
จ้ะ
นี่เด้แม่พิมพ์นี่ เพิ่นเฮ็ดมาให้ นี่ นี่เพิ่นคำนวณมา ของเพิ่นมันสิเป็นสูตรของเพิ่นจังซี่ 424680
จ้ะ
เพิ่นอยู่ชัยภูมินี่ล่ะ เพิ่นคำนวณมา สูตรของเพิ่นสิเป็นจังซี่ตลอด แต่ว่าพระอาทิตย์บางงวดก็ได้เอาลง บางงวดก็บ่ได้เอาลง
ก็ลงเป็นบางงวดจ้ะ บางงวดก็บ่ได้ลง แต่แม่เราส่งมาให้ทุกงวดนั่นล่ะ
ส่งมาให้ทุกงวด
จ้ะ
ถืก เพิ่นถืกซุงวด
เพิ่นก็ถืกซุงวดล่ะจ้ะ นี่เด้ แม่เราส่งมาให้
ปฏิว่าอัน นี่จ้ะ ว่าพระอาทิตย์ก็แม่พิมพ์เว้าเป็นอีก
งวดนี้ถูกอยู่แต่ก็ได้น้อย บ่คืองวดก่อน งวดก่อนได้หลายจ้ะ นี่ล่ะ งวดเพิ่นจับคู่ให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ จับคู่มาเรียบร้อย
ล่ะจับคู่แต่ว่าพระอาทิตย์ก็ไม่แกะออกให้มันตัวใหญ่ๆกว่าเก่านะ
บ่ค่อยชัดจ้ะ นี่จ้ะ แม่เราเฮ็ดมาให้เนาะค่ะเนาะ
นะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง แม่พิมพ์ คันมันบ่ชัดก็
จ้ะ
เอาตามที่พระอาทิตย์ครับ
นี่แหละจ้ะ พ่ออุทิศเขียนให้เบิ่งเนาะค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาจังซี่ล่ะ เพิ่นมาจับคู่ให้จังซี่ได้แม่พิมพ์นี่ เพิ่นมาจับคู่ให้
จ้ะ
มันเป็น ก็บ่ฮู้จักนำกันคือเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นจับจังไดก็นี่ล่ะ สูตรของเพิ่น เพิ่นจับได้ 44 26 แล้วก็ 08 เซียนตัวจริงคือกันเด้อนี่เด้อ
ถูกทุกงวด
ถืกซุงวด แล้ว FC สิมักนำเพิ่นบ่ล่ะ
บ่มัก
มันเป็นเลขตัวเก่า
จังได้มันเลขพออุทิศก็แม่พิมพ์คักๆแม่เฮาว่าอันให้มันตรงกันเด้องวดนี้แม่เฮาว่าเนาะ
แต่ว่าอันพออาทิตย์ เพิ่นนั่นคอมเมนต์มาแน่นว่าคือฝันตรงกันกับแม่แต่เพิ่นว่าจังซี่นะ
ตรงกันเลยเลขเพิ่นก็เลขอันพออุทิศ นี่ล่ะจ้ะมีตัวเดียวกันพร้อมเนาะมี
แต่ว่าเพิ่น
26มี68มี04พร้อมเด้งวดนี้
แต่ว่าเพิ่นก็จับมาอันให้จังซี่
จ้ะ
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่ามันเข้ากันกับ68พออาทิตย์นี่บ่ 68
จ้ะ เข้ากัน04ก็งวดที่แล้วก็ฝันได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่างวดมันไปตรงกันกับเลขน้องก้อยเด้อ04กับ44นี่ น้องก้อยก็ฟันธงให้04กับ44งวดที่แล้วน้องก้อยก็ถูก08เนาะเพราะที่เนาะ
08
ถูก08
เริ่มเข้ามาแล้วน้องก้อยก็ได้
น้องก้อยก็เริ่มจะมาให้โชคลาภแล้วจ้ะน้องก้อยน้องกุ้ง นี่ล่ะจ้ะ
นี่แหละครับงวดสิมานี่ละงวดมืออื่นมือฮื้อนี่ละ
ผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ถ้าก็มักคำเพิ่นอยู่
ช่องแม่พิมพ์ผ้ารวยเด้อจ้ะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชค ได้โชคได้มานำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ งวด17กุมภาพันธ์65 เฮานี่ล่ะจ้ะ
โอ้ย ก็อยากให้ FC ถือนำนี่เลขก็ได้
อยากให้ FC ได้นำทุกคนจ้ะ
บอกกันฝันว่า04ก็ออก03 30มันจะสิว่าจังไดล่ะ
ต้องไปทำบุญหลายๆพระอุทิศ
ก็นี่ล่ะกำลังสะสมไปเรื่อยๆอยู่นี่ล่ะสะสมไปเลยครับ
ให้อันดึง FC ได้ ให้ได้ถูกน้ำช่องเฮาดังๆ
แต่ว่าเว้าก็เว้าเพราะที่ก็มักคือเก่าล่ะมักเลขเจ้าของ มัก86กับ89นั่นล่ะ
มักแห้งมันบ่จ้ะ
จักมักแห้งบ่แห้งแล้ว สินำมันหลังแอนตัวนี้
งวดนี้สิซื้อซ้ำนี่แหละมันบ่
ถือให้มัน ให้ก็เจ้าซาซื้ออยู่ก็สิซื้อซุมนี่กันไว้นำผู้เพิ่นให้มาเฮาก็ซื้อกันไว้นำ
จ้ะ แต่ว่าเลขเจ้าของตัวนี้แม่นบ่จัดคักๆกันบ่จ้ะงวดนี้ฟันธงคักๆแน่เลยมั่นใจขนาดเลย
ใส่โลดแล้ว ใน FC เห็นบ่ปลาบ่อือปลาบ่อือพระอุทิศ ปลูกกับพี่น้องจังหน่อยสิไปเก็บเลย
เก็บไปขาย เก็บไปขายหรือเก็บไปใส่บุญ
เก็บมากินนี่แหล้วมาฝาก FC นี่แหละ ยังว่าไม่พิมพ์ว่า มาอ่านมาเบิ่งวิวทั้งนี้เนี่ยมันจังสิงามเพิ่นว่า
ก็ฝากไปซื้อไว้เด้อจ้ะ FC เลขเฮาก็บ่มีหลายตัวเด้อจ้ะงวดนี้เพราะว่าพระอุทิศแม่พิมพ์จะบ่ไปเอาเลขทางอื่นน่ะจ้ะก็มีแต่ผู้ที่เพิ่น อยากให้เนาะค่ะเนาะ
ผู้ บ่มองเพิ่นเข่าน่ะนะแม่พิมพ์มองเลขเพิ่นเข่ามาน่ะนะ
แม่นจ้ะ บ่ได้ไปหาป้าปลายจะเอามองแม่นๆจ้ะ
เอาสิ้นเลย
เอาแม่นๆเอาตรงๆมาอันเว้าสู่กันฟังเนาะพระอุทิศเนาะ เฮาก็สิได้บ่ต้องไปซื้อหลากหลาย เพราะว่า แต่ว่ามั่นใจเลขที่ว่าเพิ่นให้ต่องวดนั่นล่ะจ้างวดนี้มั่นใจแฮง มันตรงกันหลายคักแน่
แต่ว่าจักตรงกับของผู้ใดแน่ บ่ฮู้จัก แต่ว่าเลขถ้าเฮา เลขถ้าเฮาอย่างเดียวจังนะ แม่พิมพ์เนาะ บ่เกี่ยวกับผู้ใดจังซี้นะ
บ่เกี่ยวกับคนอื่นจ้ะ บาดนี้อันที่ว่าแม่พิมพ์เว้าคลิปเมื่อวานนี้เนาะ เลขที่แม่พิมพ์ฝันว่าปู่เพิ่นเสียนั่นล่ะจ้ะ บ้านเลขที่เพิ่นก็ 86
86 <laughs> ให้ตรงกันไปเบิดเลยบาด
บ้านเลขที่เพิ่นก็ยัง 86 เด้อ เพิ่นเสียอายุ 76 จ้ะ
เพิ่นบ่ได้เสียแต่ว่าฝัน
ในฝัน ในฝันว่าเพิ่นเสีย
แต่ว่าอัน พ.ศ. เกิดเพิ่นนั่น
89
89
นั่นล่ะ มันตรง
บ้านเลขที่ก็ 86 เอา
ตามมาไล่เบิ่งเหนียวมัน แต่ของช่องเฮานี่มันตรงกันห้าคนหกคนแล้ว ป๊าด เหลือเชื่ออยู่จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เลขแม่เฮา
นี่เนาะ เลขแม่เฮาเนาะ จังว่ากับมีหยังก็เว้าให้หมู่อันพี่น้องเฮาฟังนำกันซะเกิน
จ้ะ
นี่แม่เฮาจับมาแม่นบ่แม่พิมพ์นี่
แม่น แม่เพิ่นก็จับคู่ พอทีเล็กก็แล้วมาลอกออกให้เบิ่งจังซี่เนาะ
มันจังสิชัดเจนจังซี่นะ
จ้ะ ก็ให้ได้โชคนำกันเด้อค่ะ งวดนี้เด้อ เดี๋ยวแม่พิมพ์ก็จะไปทำบุญอีกละ ไปทำบุญเป็นสายบุญดึงกันไปเนาะ พระอุทิศเนาะ
แม่น
บ่แม่นมื้ออื่นนี่บุญนี่สิได้ไปอีกนี่ คิดว่า
ไปโลด ไปมื้อใดก็ จ้ะ ไปโลด บ่ยากทำบุญ บ่ต้องเรียกมื้อเรียกวันหรอก เอาวันใด วันใดที่พร้อม ดีเบิด
จ้ะ โชคให้หมานร่ำรวยนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ
นี่แหละครับ เลขก็ได้บ่หลายตัว
4426
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแม่พิมพ์บ่เห็น เอา เห็นแล้ว 4426
08
08 เอามาสิ มาดูแต่ 081 ก็ออกแล้ว
จักแล้วแม่เฮาจับมาให้ แต่ว่าก็เบิ่งเอาจ้ะนี่ เทิงๆ นี่เลขเพิ่นมีแค่ห้าตัวจ้ะ
แต่ว่าผู้ใดสิจับถืก จับบ่ถืก ก็ซั่นไปเนาะแม่พิมพ์เนาะ
จ้ะ แต่ว่ามันปฏิตรงเลขเขาที่ก็มีนี่ 86 นี่เนาะจ้ะเนาะ 86
ตรงตัวมักเลยล่ะ
จ้ะ แต่แม่เฮาบ่ได้จับคู่แบบนั้น เพิ่นจับคู่ของเพิ่นจังซี่
เอากระสูตรของเพิ่น เพิ่นก็จับของเพิ่นเนาะ
แต่ของเฮามันเป็นตัวนี้บาดเนี่ย มันก็บ่แตกต่างดอกจ้ะ
มันเนี่ยมันเข้ากันเลยเด้ 086 มันบ่
แม่นจ้ะ
086 068
ร่ำรวยนำกัน ครับ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ
จังใดก็ให้โชคให้หมานแล้วล่ะ มีหยังก็อยากเว้าให้พี่น้อง FC เฮาฟังม่วนๆ ไปนำกัน
จ้ะ
สิได้โชคได้ลาภนำกัน คักบ่แม่พิมพ์งวดนี่ คัก มั่นใจบ่
มั่นใจอยู่ เพราะว่าแม่พิมพ์ก็จะจัดเลยล่ะ
ครับ สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ